ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาว แสงดวงดาวพรางพราว
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็มีแผ่นรองเมาส์จากค่าย SteelSeries นะครับ เป็นรุ่น QcK Limited Edition นะครับ เป็นแผ่นที่น่าจะมีใครหลายๆคนรอคอยด้วยความสวยของมันนะครับผม ก็คือเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าชื่ออ่า Special Edition Frost Blue นั่นเองนะครับ โดยซีรีส์ Frost Blue เนี่ยเขาจะมีทั้งแผ่นรองเมาส์อ่าเมาส์ Sensei Raw Frost Blue นะครับ แล้วก็ Siberia วี ทู Frost Blue นั่นเองนะครับผม ก็แต่เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น QcK รุ่นพิเศษนะครับที่ทำออกมาในชื่อ Frost Blue เช่นกัน โอเคแพ็กเกจก็เหมือนเดิมเหมือนกับ QcK Limited ทั่วๆไปนะครับผมก็คือเป็นแผ่นแบนๆ เป็นไซส์ M นะครับผมคือเป็นไซส์กลางๆนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับผมอ่าผมลองลองซูมดูนะฮะก็จะเป็นโทนสีขาวฟ้านะครับผมก็คือเป็นลักษณะสีของ Frost Blue นั่นเองคือฟ้าขาวสำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือเขาให้สโลแกนว่ามันแบบ cold on top นะครับผมอ่า cold at the top นะครับ ก็คือเป็นเป็นแพ็กเกจล่าสุดที่ทาง SteelSeries ทำมาพร้อมกับทีม N I P Gaming นะครับผมทีมที่เป็นทีมระดับเรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมของอ่าเกม Counter Strike ระดับโลกนะครับผมก็คือมีทั้งในในแพ็กเกจหลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งอ่าตัวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เมาส์หูฟัง เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าเวลาเขาวางด้วยกันแล้วเนี่ย จะหน้าตาสวยขนาดไหนสำหรับใครที่แบบคิดจะซื้อเป็นแพ็กเกจนะครับผม นี่ลองซูมเข้ามาดูเลยครับ สวยงามทีเดียว เป็นเซตฟ้าขาวนะครับผม เหมือนองค์หญิงองค์ชายจริงๆนะครับผมก็ตามสมกับคอนเซปต์หรือว่าสโลแกนของเขาที่ว่า it's cold at the top นั่นเองนะครับผม ก็เรามาพูดถึงผิวสัมผัสของของเจ้า QcK Plus เอ่อ QcK Limited Edition ตัวนี้เนี่ย ก็จะมีลักษณะพื้นผิวที่อ่าเหมาะกับ Sensei Raw Frost Blue ทีเดียวนะครับผมเพราะว่าพื้นผิวเนี่ยมีผิวที่ไม่ลื่นมากนะครับผมคือจะกลางๆเหมือนกับ QcK ทั่วไปนะครับนี่เดี๋ยวลองฟังเสียงนะฮะว่าเดี๋ยวดูที่ texture ใกล้ๆนะครับผมว่าลายเนี่ยเขาทำมาเป็นไง เดี๋ยวลองซูมดูเลยครับ เป็นจุดๆขาวๆนะครับครับก็ตามสเต็ปของเจ้าตัวนี้ก็จะมีความบางแค่สองมิลเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังก็เป็นผิว rubber เหมือนกับแผ่นของ SteelSeries ทั่วๆไป โอเคครับผมก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบหรือว่า อ่ารอมานานแล้วสำหรับเจ้า Frost Blue ตัวนี้หรือว่าอยากจะเอาไปใช้ให้ครบเซตสักทีหนึ่งเนี่ยก็น่าจะหาซื้อได้แล้วนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมตามร้านเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำทั่วๆไปนะครับ อ่าวันนี้ทาง SteelSeries นะครับผมเขาก็มี สโลแกนมาฝากสำหรับเกมเมอร์นะครับผมว่า SteelSeries นะครับสำหรับอุปกรณ์สำหรับนักเล่นเกมมืออาชีพเพราะชัยชนะกำลังรอคุณอยู่นักเล่นเกมทั่วโลกใช้แล้วแล้วคุณล่ะใช้แล้วหรือยังนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและ